เวลาเข้าเวรคุณทำอะไรบ้างคะ
สำหรับการเข้าเวรนะครับ ก็จะเน้นไปที่เวรกลางคืนเนาะเวรกลางคืนครับก็จะมี3ผลัดด้วยกันเริ่มจากผลัด1นะครับผลัด1ก็จะมีหน้าที่พาผู้ต้องขังเข้าเก็บขังนะครับ หรือพาผู้ต้องขังขึ้นเรือนนอน แล้วก็เช็คยอดนับยอดผู้ต้องขังแต่ละห้องว่าตรงหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีหน้าที่เดินตรวจตาตามรอบเวลานะครับ จนกว่าจะครบกะหรือครบผลัดของตัวเองครับ ถ้าเป็นผลัด2หลักๆก็จะมีหน้าที่เดินตรวจเฉยๆนะครับ เดินตรวจตาตอนกลางคืน แล้วก็แล้วแต่บางแดนหรือบางเรือนจำนะครับ อาจจะมีหน้าที่เสริมอื่นๆ เช่นคอยดูแลพวกเรื่องน้ำของผู้ต้องขังเนาะคอยเปิดปิดน้ำ นะพวกน้ำสำรองอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนผลัด3นะครับก็จะมีหน้าที่เดินตรวจตา นอกจากนั้นพอถึงตอนเช้าแล้วก็จะต้อง นับยอดแล้วก็ไขขังพาผู้ต้องขังออกมานอกเรือนนอนนะครับ เพื่อออกมาทำกิจกรรมยามเช้าของเขานะครับ ประมาณนี้ครับ
แล้วผู้ต้องขังนอนปิดไฟไหมคะ
ตอนนอนไม่มีการปิดไฟนะครับ ในเรือนจำจะเปิดไฟตลอดนะครับในภายในแดนเนาะจะเปิดไฟส่องสว่างตลอดเพื่อให้เห็นว่าผู้ต้องขังมีการกระทำอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่านะครับ
ตามนี้นะทุกคน